กำหนดการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลครึ่งปีสำหรับปี สองห้าหกหก หรือภงด เก้าสิบสี่ นะคะกำหนดก็คือยื่นแบบกระดาษเนี่ยยื่นได้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก แล้วก็ถ้ายื่นผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะยื่นได้ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกหก ซึ่งการยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีความสะดวกสบายมากกว่า คืออย่างน้อยก็ไม่ต้องเดินทางนะคะ แล้วก็ยื่นได้ ไม่ติดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ยื่นได้จนถึง สี่ทุ่มนะคะ พอยื่นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเลขภาษีออกมาให้เห็นเลยว่าตกลงจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าคุณสะดวกจะชำระเงินก็ กดยืนยันตัวเลขชำระเงินได้เลยนะคะ หรือว่าจะผ่อนจ่ายสามงวด หรือว่าถ้าคิดว่าตัวเลขมันยังไม่ถูกต้องก็กดออกมาก่อนที่จะกดยืนยันนะคะอ่ะทีนี้มีน้องคนหนึ่งเขา ถามเข้ามาว่าเขาจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ก็เลยจะพาไปยื่นแบบนะคะ ทีนี้สักนิดนึงนะคะ ใครมีหน้าที่เสียภาษีบุคคลธรรมดาบ้างนะคะ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าเอาง่ายๆหลักๆ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ ที่ ค้าขายกันไม่ว่าจะเป็น online ออฟไลน์นะคะ ที่มีรายได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบมิถุนายนอ่ะทีนี้ก็ไปดูซิว่าเราจะบอกให้น้องเขา กรอกข้อมูลยังไงในระบบอินเทอร์เน็ต อ่ะสวัสดีนะคะ พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาเข้ามาถามนะคะว่า ถ้าหนูมีรายได้เท่านี้นะคะ แล้วหนูจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่อ่ะมาดูกัน นะคะ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะกรมสรรพากร ดี บี ดี e-filing เออไม่ใช่ขอโทษ อาร์ ดี e-filing นะคะ ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบ นะคะ หน้าจอต่อมาเนี่ยเขาก็ให้ใส่เลขที่หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยให้เขาไว้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้เบอร์โทรศัพท์นี้แล้วเราก็กดรหัสกดระบุเบอร์โทรศัพท์ใหม่นะคะ แล้วก็ขอรหัส โอ ที พี ในที่นี้เนี่ยเราก็ใช้อันเดิมไปก่อนนะคะ อ่ะพอกดเข้าไปรหัสปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เอ่อจะมีรหัสเนี่ยส่งไปให้นะคะ ในโทรศัพท์มือถือที่ลงท้ายเมื่อกี้เนี่ยนะคะ หกสามศูนย์โอเค เพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์นี่ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราเข้าถึงนะคะ เพราะว่ามันจะ มีเวลาให้เราใส่รหัสที่ได้จาก message นะพูดง่ายๆหรือข้อความส่งมาให้เนี่ยค่อนข้างเร็วนะอ่ะตอนนี้เราได้รหัสแล้วเราก็กดยืนยันไปเลย ยื่นแบบ เก้าสิบสี่ นะคะ ตอนนี้เรากำลังยื่นภาษีบุคคลธรรมดาครึ่งปีก็คือภงด เก้าสิบสี่ ภงด เก้าสิบสี่ นี่ใครต้องยื่นบ้างก็คือบุคคลธรรมดานะคะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ แล้วก็คนที่มีรายได้จาก ค่าเช่า รายได้จาก การรับจ้าง รายได้จากวิชาชีพอิสระนะคะ แต่หลักๆก็คือ พ่อค้าแม่ค้านี่แหละค่ะ อ่ะสถานะสถานะเป็นไงโสดค่ะโสด ถัดไปคลิกถัดไปนะคะเขาค้าขายขายขายเสื้อผ้า online ก็คือเป็น สี่สิบวงเล็บแปดให้ดูอีกทีหนึ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อันแรกก็คือรายได้จากฟรีแลนซ์นะคะประเภทรายได้ที่ต้องมายื่นภาษี ภาษีบุคคลธรรมดาครึ่งปีเนี่ยอันแรกก็คือ สี่สิบวงเล็บหก วิชาชีพอิสระกฎหมายประกอบโรคศิลป์วิศวกรรมสถาปัตย์บัญชีนะคะซึ่งพวกนี้เขาจะมี ใบประกอบวิชาชีพนะคะถึงจะเข้า สี่สิบวงเล็บหกได้ นะคะต่อมาก็คือรายได้จากค่าเช่า อันต่อมาก็คือรายได้จากค่าจ้างผู้รับเหมานะคะทั้งค่าแรงค่าของรับสร้างบ้านอย่างเงี้ยนะคะ รับต่อเติมบ้าน รับทำความสะอาดตัดหญ้าอะไรก็คือเป็นการรับเหมาเนี่ยนะคะก็มาเข้ามาตรา สี่สิบวงเล็บเจ็ดนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเงินได้จากธุรกิจการพาณิชย์การเกษตรการอุตสาหกรรมนะคะก็คือพูดง่ายๆก็คือพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะผลิตสินค้ามาเพื่อขายอย่างเงี้ยนะคะขายได้ก่อนนะคะถึงจะมาเสียภาษีถ้าขายแล้วยังเก็บเงินไม่ได้ก็ไม่ต้องมายื่นภาษีนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งการขายอสังหาริมทรัพย์อันนี้ต้องไม่ใช่เป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาจากมรดกนะคะถ้าได้มาจากมรดกก็ เอ่อและแล้วเสียภาษีที่กรมที่ดินก็ไม่ต้องมานำมายื่นนะคะอ่ะ มาน้องเขาบอกว่าเขาขายเสื้อผ้า online แล้วก็เป็น สี่สิบวงเล็บแปดเนอะพาณิชย์และอุตสาหกรรม เลือกมันก็จะมีประเภทของรายได้เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยไม่ต้องหานะใส่ไปเสื้อ อ๋อเสื้อนะคะ ไม่เอา อันนี้พี่ใช้ทดลองของพี่ก็ พี่ก็จะขายทองแหละเพราะทองมันกำลังขึ้นราคา เงินนะคะรายได้ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หนึ่งจุดห้าสาม คือรายได้ สี่สิบวงเล็บแปดเนี่ยไม่ว่าคุณจะใส่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาให้หักเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็หักตามจริงนะคะ เลือกอะไรก็ ก็จะหักได้เท่ากันนั่นแหละค่ะทีนี้ให้สังเกตดูให้สังเกตดูนะคะ ให้สังเกตดูตรงนี้ นะหักเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงินที่ต้องนำไปคำนวณภาษีเนี่ยก็จะเหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยแปดบาทจุดหกหนึ่งสตางค์หมายความว่ายังไงหมายความว่า เงินได้ สามแสนห้าพัน เนี่ย เราเนี่ยสามารถหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่เดี๋ยวกันนะคะ สองศูนย์ห้า ห้าสองหนึ่งจุดห้าสาม ลบ หนึ่งสองสองสองศูนย์แปดจุดหกหนึ่ง ปึ๊บ ก็คือหักค่าใช้จ่ายไปได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยสิบสอง แล้วก็เหลือ เหลือเงินที่ต้องไปคำนวณภาษีอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยแปด บาทนะคะ หักค่าใช้จ่ายได้ แสนแปดหมื่นสามพัน หักค่าใช้จ่ายตามจริงล่ะ ถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายนะคะ มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน นะคะ คุณก็จะหักตามจริงก็ได้นะคะ แต่ถ้าค่าใช้จ่ายเนี่ย เอ่อ ถ้าค่าใช้จ่ายนะคะ มันน้อยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ที่หักเหมานะคะ ก็ควรจะใช้ที่หักเหมา จะหักตามจริงมันมีเงื่อนไขนะ เงื่อนไขก็คือว่าคุณต้องมีบิล ซึ่งบิลนั้นน่ะต้องพิสูจน์ผู้รับให้ได้ พิสูจน์ยังไง พิสูจน์ว่าใครเป็นคนรับเงินค่าสินค้าจากคุณ หรือพูดง่ายๆคือคุณซื้อของจากใครอะนะคะ มันจะต้องบอกชื่อที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี วันที่ที่ซื้อขาย การจ่ายเงิน หลักฐานการจ่ายเงินที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นการจ่ายเงินตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราถึงสามสิบมิถุนายนด้วยนะคะ อ่า ถึงจะมาใช้ข้อนี้ได้ อีกอันหนึ่งก็คือคุณต้องลงบัญชีเงินสด แต่ลงบัญชีเงินสดมันลงไม่ยากนะคะ ก็ลงตามบิลนั่นแหละ สำคัญที่ว่าคุณมีบิลหรือเปล่า ทีนี้อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าน้องเขามีบิลหรือเปล่านะ เราก็บอกว่า อืม หักเหมาไปก่อนเถอะหนูนะ น้องก็บอกว่าพี่คะ เอ่อ รายได้ สามแสน หักค่าใช้จ่ายเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าหนูกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีอยู่จริงอะค่ะ ถ้าไม่มีอยู่จริงหนูก็ต้องรวบรวมบิลขึ้นมาเนอะ อ่ะ หักภาษีมีหักภาษีหน้าที่จ่ายไหม ขายเสื้อผ้ามันก็ไม่มีภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรารับจ้างแล้วเรามีภาษีภาษีหักหน้าที่จ่าย หมายถึงนายจ้างคนที่จ้างเราอ่ะ เขาหักภาษีเราอ่ะนะคะ เราก็มาใส่ช่องนี้ พร้อมกันนั้นเนี่ยก็ต้องใส่เลขผู้จ่ายเงินได้สักคนหนึ่งนะคะ อ่ะ สมมุติเรามีสิบรายเนี่ยผู้หักภาษีเรามีสิบรายเนี่ย เราก็ใส่สักคนหนึ่งไปก่อนนะคะ จากนั้นก็กดบันทึก พอกดบันทึกเสร็จ อ่า เขาก็จะแสดงให้เห็นว่านี่นะจ๊ะ คุณน่ะมีรายได้อยู่นะ สามแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ อืม จากนั้น อืม ก็จะหมุนมาหน้า เอ่อ ลดหย่อน ลดหย่อนผู้มีเงินได้เขาก็ใส่ให้มา สาม สามหมื่นบาทเลย คืออันนี้มันเป็นการยื่นภาษีบุคคลธรรมดาครึ่งปีเนาะ ถ้าเป็นเต็มปีเนี่ยเขาก็จะให้ลดหย่อนผู้มีเงินได้ได้ หกหมื่น นะคะ แต่ถ้าเป็นครึ่งปีอย่างเงี้ยเขาก็ให้ สามหมื่น นะคะ มีบุตรกี่คน อ่า บุตรกี่คน อ่ะ สมมุติน้องเขาบอกมีบุตรหนึ่งคน มีบุตรหนึ่งคน อ่า ใส่ไปก่อน มีบุตรสองคนเลย อ่า อ่า ใส่สองคนเลยนะคะ มีบุตรอยู่สองคน มีบิดามารดาเลี้ยงดูไหม บิดามารดาก็ไม่มีนะคะ ถ้ามีก็ต้องเอาเลขผู้เสียภาษีเข้ามาใส่นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ก็กรอกตามนี้ได้เลยง่ายๆ ไม่มีอะไรนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเราก็จิ้มเข้าไปตรงนี้นะ เขาก็จะมีรายละเอียดเขียนบอกเอาไว้ให้ ในที่นี้น้องเขาบอกว่าเขาส่งประกันสังคมอยู่นะคะ นะ เขาก็เห็นไหม มีเขาก็มีเขียนเลย มีมาตราสามสิบเก้านะ ได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท สมมุติว่าน้องเขาใส่ สองพันห้าร้อย สมมุตินะ เขามีเบี้ยประกันชีวิตด้วย เบี้ยประกันชีวิตก็คือค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงนะคะ แต่ไม่เกินค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงภายในวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบมิถุนายน สมมุติว่าเขาจ่ายค่าเบี้ยประกันภัย หนึ่งแสนเลย เดี๋ยวดูซิว่าใส่ไปหนึ่งแสนแล้วมันจะยอมไหม คือจริงๆมันไม่ยอมหรอก เพราะว่าจะใส่ให้ดูเฉยๆ เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน เก้าหมื่นห้าพัน ไหมคะ อ่ะ ใส่สมมติสมมตินะ ใส่ให้ดู เพื่อจะดูว่าระบบเขาคำนวณยังไง ใส่ไปแสนห้านะคะ อ่า กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ มีไหม อ่ะ ไม่มีนะคะ เงินลงทุนในหุ้นมีไหม อ่ะ ไม่มีนะ มีอะไรอีก อ๋อ มีดอกเบี้ยค่าเช่าบ้านที่จ่ายจริงนะคะ ที่จ่ายไปจริง นี่เห็นไหม ที่ได้รับลดหย่อนจริงแต่ไม่เกิน เก้าหมื่นห้าพัน เช่นกัน อ่า ใส่ไป สองหมื่น บาท สมมุตินะ อืม มีเงินบริจาคไหม มีค่ะ สมมุติ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทนะ ใส่ไปเลย อยากใส่ใส่เลย โอเค ถัดไป อืม อ่ะ เรามาดูกัน ผลเป็นยังไงบ้าง ก็บอกเงินได้นะคะ ตามเงินเดือน อ่า รายได้ของน้องเขาครึ่งปี สามศูนย์หกห้าสองหนึ่งจุดห้าสาม บาทนะคะ หักค่าใช้จ่าย หนึ่งแปดสามสามหนึ่งสองจุดเก้าสอง เราก็ก็มีรายละเอียดให้ดูด้วย แล้วก็เปิดเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ เห็นไหม ค่าใช้จ่ายก็หักได้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสนห้าพัน เมื่อกี้นี้นะคะ อ่า แล้วก็กลับไปดูต่อนะคะ หักลดหย่อน หักลดหย่อนอะไรได้บ้าง ไหนดูสิ หักลดหย่อนอะไรได้บ้าง หักลดหย่อนบุคคล ลดหย่อนบุตร ประกันสังคม สองพันห้าร้อย เห็นไหมคะ เบี้ยประกันชีวิตเนี่ยเขาให้แค่ เก้าหมื่นห้าพัน ใช่ไหมคะ แต่เราใส่ไป แสนห้า เขาก็ตัดให้เหลือ เก้าหมื่นห้าพัน เห็นไหมคะ ดอกเบี้ยเงินกู้ยืมบ้านนะคะ สร้าง ซื้อบ้าน สองหมื่น บาท อย่างนี้นะคะ รวมแล้วเนี่ยตัวเลขทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่อไปทำยังไงอีก ต่อไปก็ เงินบริจาคเห็นไหมคะ เอ๊ะ เงินบริจาคเมื่อกี้นี่เราใส่ไปใช่ไหมอ่ะไปดูซิรายละเอียดทำไมมันขึ้นเป็นศูนย์นะคะ เงินบริจาคเนี่ย เขามีรายละเอียดข้างในเขาดูอีกเห็นไหมเขาก็จะบอกว่าหักลดหย่อนได้สองเท่า ก็คือเราบริจาคไปหนึ่งแสนบาทนะคะหักลดหย่อนสองเท่าก็คือสองแสน แต่เขามีเงื่อนไขอีก แต่เงินบริจาคที่จะนำมาหักได้เนี่ยต้องไม่เกินร้อยละสิบของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและลดหย่อน กลับไปดูซิ ไหมคะ ก็คือเงินรายได้เราสามแสนห้าพันเนี่ย หักค่าใช้จ่ายหักลดหย่อนแล้วเนี่ย เงินได้ที่ถูกนำไปคำนวณภาษีมันเป็นศูนย์อยู่แล้วไงคะเมื่อละ รายได้ที่จะนำไปคำนวณภาษีมันเป็นศูนย์อยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมคะเงินบริจาคเนี่ยมันก็เลยไม่ถูกนำมาคำนวณเพื่อที่จะหักลดหย่อนอีกนะคะเพราะเขาบอกว่าเงินบริจาคมันจะได้พูดง่ายๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากเอารายได้หักค่าใช้จ่ายหักลดหย่อนนะคะในที่นี้มันเป็นศูนย์อยู่แล้วเงินบริจาคก็เลยได้แค่ศูนย์บาทนะคะ วิธีต้องชำระ ก็คำนวณมาเห็นไหมคะ เขาก็เปิดให้ดูเห็นไหมไม่มีรายได้นี่ไม่มีรายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายหลังจากหลังจาก หักลดหย่อนแล้วนะคะก็ไม่มีภาษีที่ต้องเสียโอเค เสร็จแล้วก็ถัดไป แล้วก็อย่าลืมกดยืนยันการยื่นแบบนะคะโอเคแค่